โตในถุงไปเลยมาลดรายจ่ายของการซื้อผักด้วยการปลูกกินเองแล้วก็ ปลอดภัยด้วยครับต้นนี้ก็ ซื้อกิ่งมากินแล้วก็เอามาปักนะฮะเห็นไหมครับ งามมากเลยเอามาปักเราก็ไม่ต้องซื้อเวลาเราอยากจะผัดหรือทำเป็นเครื่องเคียง ก็ไม่ต้องไปหาไหนครับในกระถางบ้านเราพื้นที่เล็กน้อยก็ปลูกได้อย่างนี้นะการขยายพันธุ์ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ไปดูกันเลยว่าทำยังไงนะ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะตัด สักหนึ่งกิ่งก่อนนะครับจะเลือกกิ่งที่มันแก่ๆหน่อยนี่นะ ก็ เอาสักตรงนี้นะ นี่เห็นไหมครับ ได้แล้วนี่เราก็เอาไปกินได้แต่เราไม่กินก็ ตัดทิ้งไปก่อนเลย นะผมก็จะตัดทิ้งก่อน ตัดไปเลย เพื่อลดการคายน้ำก็ตัดหน่อยนะ นี่ โอเค เห็นไหมได้แล้วครับ เวลาเราทำกับข้าวได้มากเราก็จะเด็ดใบแล้วก็เหลือไว้ด้านบนไว้สักหน่อยนะแล้วเราก็เอาไปขยายพันธุ์ต่อคราวหลังเราก็ไม่ต้องซื้อปลูกทีเดียวอยู่ยาวเลยสำหรับขั้นตอนการขยายพันธุ์นะ ผมก็จะใช้ถุง นะ ตามสะดวกที่มีเลยนะครับปลูกวันนี้เนี่ยผมก็จะใช้มูลไส้เดือนนะเป็นทั้งปุ๋ยแล้วก็เป็นทั้งจุลินทรีย์นะเพราะในมูลไส้เดือนเนี่ย มีจุลินทรีย์มากมายที่ประโยชน์ก็จะช่วยป้องกันรากเน่าโคนเน่าไปด้วยแล้วก็ดินร่วนซุยนะครับ ดินร่วนซุยเราก็ผสมดินได้นะ สำหรับยอดก็ดูอีกครั้งนะเห็นไหมสีถ้าตรงนี้เนี่ยถ้าเราเอาตรงนี้เนี่ย มันก็จะอ่อนเกินไปได้นะตรงนี้มันจะอ่อนเกินไปได้เห็นไหมครับ เนี่ยต้องเอาประมาณนี้แหละครับให้แก่นิดนึงก็จะทำให้ติดดี ก็ปักลงไปเลย เจอดินมูลไส้เดือนก็จะ หมดปัญหาได้กับการเน่านะครับ แล้วก็ผมไว้เนี่ยก็คือไว้ในชายคานะครับชายคาบ้าน นะ แค่นั้นเองชายคาบ้านเราเนี่ย ได้เลย แล้วก็ การปักแบบนี้โดยไม่คลุมเนี่ยก็ติดนะครับแต่เพื่อความชัวร์เนี่ย เพื่อลดการคายน้ำแล้วให้ติดชัวร์ ก็จะคลุม นี่นะ คลุมด้วยถุงอีกทีหนึ่งเป็นการควบแน่น นี่นะ คลุมทิ้งเอาไว้เลยนะ20 วันแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเปิดโหระพาต้นนี้ ก็20 วันแล้วนะ ก็ง่ายๆนะ ใช้กรรไกรตัดนี่นะ ให้อากาศออกจริงๆแล้วเนี่ยก็15 วันก็มาระบายอากาศได้นะจะเห็นว่านี่นะ โตเยอะมากเลยจากตอนเสียบครั้งแรกมีออกดอกด้วยนะครับ แบบนี้ติดชัวร์ นะ โอเคเดี๋ยวผมจะทิ้งเอาไว้ก่อนนะอาจจะสัก3 วันนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาออกจากถุงให้เขาปรับตัวก่อนนะ งั้นเดี๋ยวก็มาดูกันนะครับ นี่ก็ระบายอากาศไว้หลายวันแล้วนะก็ถึงเวลาที่จะต้องเปิดถุงแล้วนะครับ มาดูกันว่า เป็นยังไงบ้างนะ โอ้โห โตในถุงไปเลย นะโตในถุงไปเลย สวยงามมากนี่นะ
ไอ้นิดไปไว้
แค่นี้เนี่ยก็สามารถที่จะเอาไปย้ายลงกระถางใหญ่ ได้แล้วนะครับหรือจะเอาลงดินก็ได้นะ เวลาเราอยากจะทำกับข้าวเล็กๆน้อยๆขาดเราก็สามารถที่จะเอาที่เรามีนี่แหละไปใช้ได้เลยนะครับก็จะช่วยเราประหยัดรายจ่ายไปได้ส่วนหนึ่งก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ